พบกันอีกแล้วนะคะในช่องbiw64 ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะ นี้บิวจะพาไปทำความรู้จักกับผักงูเขียวค่ะ ผักงูเขียวชื่ออาจจะดูน่ากลัวนะคะ แต่แท้ที่จริงแล้ว ผักชนิดนี้ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ ผักชนิดนี้คนจีนเรียกว่าผักก๊งฉ่ายค่ะ หรือมีอีกชื่อหนึ่งคือผักกาดหอมของจีนค่ะ แล้วผักชนิดนี้นะคะ สามารถพบได้ในเมืองหนาวค่ะ แถวเชิงเขาซางซานเมืองต้าหลีมณฑลยูนานประเทศจีนค่ะ ลักษณะของลำต้นจะมีความเรียวยาว ทรงกระบอกและสามารถกินสดๆ หรือนำไปทำอาหารก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ผักงูเขียว ขนาด 100 กรัมที่เราแช่ไว้ ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ดูดิค่ะ อู้มาฟังเสียงไปด้วยกันนะคะ ค่ะ กรอบมากค่ะส้มตำนี่ค่ะ ส้มตำแต่รสชาติของงูเขียวอ่ะ คือจืดมากนะคะ แต่กินกับส้มตำที่แบบรสเผ็ดจัดจ้าน มันจะเข้ากันมากค่ะ ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้biw64ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ